สวัสดีจ้าพี่น้องชาวธนูนะคะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่นะเสียสละตัวเองได้นะคะเพื่อครอบครัวนะและคนที่เรารักนะคะสำหรับดวงนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก็ได้จัดทำขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคะอัดในช่วงของโควิดนะคะที่กำลังระบาดรอบที่2นะคะเนื่องด้วยดาวพฤหัสเสาร์นะคะได้โคจรมาปะทะกันนะในองศาทับกันนะคะอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจอกันไปแล้วนะคะเมื่อโควิดรอบที่1นะคะในปัจจุบันเนี่ยพฤหัสนะคะและเสาร์นะคะเรียกว่าองศาทับกันแล้วก็จะเดินแยกออกจากกันนะคะโดยที่ดาวพฤหัสก็คือดาวประจำตัวของชาวธนูเนี่ยมีกำลังอ่อนที่สุดในรอบ12ปีนะคะแล้วก็กำลังจะเดินหน้า ไปด้วยความรวดเร็วด้วยกำลังที่อ่อนนะคะไปสู่ภพที่เปลี่ยนภพไปนะคะไปอยู่ภพอื่นที่กำลังดีกว่านี้นะคะดังนั้นเนี่ยการเดินหน้าไปด้วยกำลังที่อ่อนนั้นก็คือการจัดเจ็บจบนั่นเองนะคะก็คือการที่เราจะต้องผ่านปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ไปเรียกว่าเหมือนหลับตาลุยไฟกันเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่า57นี้นะคะอยู่ในภพการเงินของชาวธนูนั่นเองนะคะจะส่งผลอย่างไรบ้างนะคะกับชาวธนูเดี๋ยวไปติดตามในคลิปนะคะ สำหรับภาพของตำแหน่งดวงดาวนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ประมาณอย่างนี้ในภาพนะคะเริ่มต้นจากดาวประจำตัวของชาวธนูนะคะดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนั่นเองดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวตัวเองและพันธุนะคะ ชาวธนูนะคะบางท่านเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์คือ ถ้าดวงดีพื้นดวงดีเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถมีสินทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็มีความผูกพันกับครอบครัวมากนะสำหรับผู้ที่พื้นดวงไม่ดีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสินทรัพย์มาตั้งแต่แรกเนี่ยลักษณะนี้จะแตกต่างกันนะคะแต่สำหรับในปัจจุบันเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยมีกำลังอ่อนนะคะอ่อนมากที่สุดเลยในรอบ12ปีดังนั้นณปัจจุบันเนี่ยจะอ่อนถึงขีดสุดเลยดังนั้นเนี่ยชาวราศีธนูนะคะในปัจจุบันมักจะมีปัญหาเรื่องสินทรัพย์นะคะเรื่องของการถือครองนะหรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องของเนี่ยการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับยานพาหนะรวมไปถึง ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ได้รับความเดือดร้อนจากครอบครัวบางคนมีภาระนะคะบางคนก็ ต้องดูแลคนในครอบครัวเรื่องสุขภาพอะไรก็ว่ากันไปนะคะปัจจุบันนะคะดาวพฤหัสกำลังจะเดินหน้าไปนะคะไปสู่ภพถัดไปก็คือภพของสหัชชะนั่นเองนะคะหลังวันที่29มีนาคมนะและจะมีกำลังมากขึ้นแล้วนะคะจะไม่เป็นนิจแล้วนะคะ ดาวต่อมานะคะก็คือดาวการเงินนะคะคือดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีนะคะ เป็นเกษตรก็คือมีความมั่นคงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวที่มาพร้อมกับภาระและก็ความทุกข์ความเครียดแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นเมื่อคู่นี้มาเจอกันนะคะเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือความขัดแย้งเรื่องการเงินสำหรับชาวธนูนะคะ ขัดแย้งกับใครนะคะเนื่องจากนะคะดาวราหูนะคะปัจจุบันอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นเจ้าเรือนของพี่น้องนะคะเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างไอ้คนที่เคยดีๆน่ะนะคะ ไปอยู่ในภพอรินะคะในตอนนี้อยู่ไปปีครึ่งและมีมาตรฐานเป็นนิจด้วยดังนั้นเนี่ยถามว่ามีปัญหากับใครส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากับราหูเนี่ยนะคะก็คือคน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเราเองนะคะคนรอบตัวนะคะ connection ที่เคยมีหรือบางคนถึงขั้นมีคดีความด้วยกันเพราะว่าสหัชชะไปเป็นอรินะคะไปอยู่ในอรินะคะเรื่องมันก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับดาวที่เดือนกุมภาพันธ์นะคะไปรวมตัวกันอยู่มากเลยในเรือนการเงินนะคะของชาวธนูนะคะ5กับ7พูดไปแล้วนะคะดาว4นะคะก็คือดาวปัตตนิกัมมะนะคะเรื่องคู่ครองนะเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคะแล้วก็เรื่องของการงานมักจะเป็นเรื่องเดียวกันสำหรับชาวธนูด้วยนะคะ ชาวธนูนะคะก็ดาว4จะเดินวิปริตนะคะตั้งแต่มกรากุมภาเรียกว่าปกติเดิน1เดือนนะคะคราวนี้เดิน2เดือนนะคะนั่นแปลว่าเรื่องของการงานนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเหมือนเดิมนะ ถอยหลังเดินหน้าก็คือ ช้าบ้างเร็วบ้างนะคะบางคนก็เป็นงานแก้ไขนะคะงานที่ส่งแล้วก็ไม่ผ่านสักทีต้องมีการแก้ไขบ่อยนะคะงานที่ไม่รู้ล่วงสักที การแก้ไขปัญหาในเรื่องของ เอกสารสัญญาก็มีส่วนด้วยนะคะหุ้นส่วนมีปัญหานะคะคู่ครองความรักไม่โอเคเพราะว่าดาวผิดปกติอาจจะห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่ามีอุปสรรคต่อกันนะคะการงานก็เช่นเดียวกันนะคะเดินช้าเดินวิปริตดังนั้นมีผลต่อการเงินแน่นอนเพราะการงานไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะเรียกว่ามีความล่าช้าติดขัดหรือมีความยากยุ่งยากนะบางคนเงินไม่ลดเพราะว่า ทำงานมั่นคงแต่ว่ามีงานยากมีความแก้ไขเยอะอย่างนี้ก็ได้นะ ต่อมานะคะดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ครึ่งเดือนนะคะเพราะว่าครึ่งเดือนหลังก็จะย้ายแล้วนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกการเงินเป็นธาตุไฟเนาะไปอยู่ในเรือนเสานะคะเรียกว่าการลงทุนนะเรียกว่ามีการใช้เงินเพื่อการลงทุนการต่อยอดเยอะเงินค่อนข้างรั่วนะเก็บไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยนะมีไปกระตุ้นเรือนการเงินอีกอันหนึ่งนะคะมีเรื่องของการเสียเงินการใช้เงินประมาณนี้นะคะนอกจากนี้ความสุขความเจริญมาเป็นการเงินก็ได้บางคนก็มีโชคลาภจากการเงินนะมีเงิน เบี้ยเลี้ยงเงินตกเบิกเงินพิเศษอะไรอย่างนี้มาสำหรับบางคนนะคะ ต่อมานะคะดาวศุกร์นะเป็นเจ้าเรือน อริและลาภะนะคะ ลาภผลและอุปสรรคปัญหาเป็นดาวเดียวกันมาอยู่ในเรือนการเงินนะคะศุกร์มาเจอ7นะแล้วอยู่ในเรือน7ด้วยนะคะ ศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะคะมีเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหามาเบียดเบียนการเงินอยู่เรื่อยๆนะคะรวมทั้งลาภผลที่ได้นะบางทีบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะพลาดไปหรือได้น้อยลงนะคะหรือถูกตัดแบ่งทอนออกไปนะเพราะว่า ศุกร์มาเจอ7ไงนะเป็นคู่ศัตรูบางคนก็ถูกขัดลาภจากคนรอบข้างบางคนก็จะได้จะใช้อยู่แล้วมีคนมาเป็นอุปสรรคศัตรูไม่หวังดีนะคะ ดาวศุกร์นะคะก็จะอยู่ตรงนี้ถึงวันที่23กุมภาพันธ์และย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะนะคะดาวศุกร์อยู่ในเรือนสหัชชะ6อยู่ใน8 8อยู่ใน6นะคะ เรียกว่าเป็นเรื่องของการสลับเรือนนะคะระหว่างเรือนสหัชชะกับเรือนอริ อริสหัชชะสหัชชะอริอุปสรรคปัญหาที่เกิดจากคนรอบตัวพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมนะคะดังนั้นเนี่ย มีความขัดแย้งเรื่องการเงินแน่นอนนะคะเกี่ยวกับคนเหล่านี้ นะนอกจากนี้เนี่ย ดาวอาทิตย์อย่างที่บอกนะคะย้ายขึ้นมาวันที่13นะคะก็เป็น1ใน8 1อยู่ใน8นะคะสุภะสหัชชะ1เป็นคู่ศัตรูกับ8นะถือว่า มีอุปสรรคในเรื่องการลงทุนนะการจะได้เงินพิเศษนะการที่จะต่อยอดทางการเงินอย่างนี้นะคะ ทีนี้ในช่วง หลังนะคะก็มีดาวพระเกตไม่ใช่ช่วงหลังหรอกดาวพระเกตก็อยู่มาพักหนึ่งแล้วนะคะพอดาว6ไปอยู่ใน8ปุ๊บนะคะ ดาวอังคารนะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะกับวินาศก็ย้ายเข้าภพอริด้วยเป็น8 3นะคะอยู่ในภพอรินะอย่างที่ภาพนะ38นะคะดังนั้นเนี่ยย้ายมานะคะเป็นประและราชาโชคมีโชคลาภนะคะเกี่ยวกับการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคนะคะบ้างนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นประด้วยเรียกว่านะคะมีทั้งเรื่องได้และเรื่องเสียนะคะวินาศแปลว่าอาจจะได้โดยไม่คาดคิดนะคะในขณะที่ประก็แปลว่าเสียโดยไม่คาดคิดด้วยเหมือนกันดังนั้นน่าจะแปลได้ทั้งมีทั้งส่วนได้และส่วนเสียนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่ามีสลับกันทั้งได้และเสียเพราะว่ามีดาวพระเกตที่อยู่ภพวินาศมาเล็งด้วย3ภพเชื่อมกันนะคะก็คืออริสหัชชะและวินาศนะคะในเดือนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาทางการเงินเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับคนรอบตัวให้มากบางคนเนี่ยถึงขั้นเป็นคดีไปแล้วบางคนอยู่ในช่วงแค่แบบติดตามทวงถามบางคนก็มีปัญหาระหว่างกันอยู่นะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนก็เกิด นะเขาเรียกศัตรูคู่แข่งผู้ไม่หวังดีนะคะเรียกว่ามีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะจะต้องไปจัดแจงแก้ไขนะคะอันนี้คือเห็นสิ่งที่เห็นเด่นชัดอยู่นะตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่านะคะดาวก็จะย้ายออกจากการเงินทยอยนะเริ่มจาก1กับ6ก่อนแล้วเดี๋ยว4ก็จะออกตามนะก็จะเหลือแล้วก็พฤหัสก็จะออกตามดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาทางการเงินก็จะค่อยๆคลี่คลายไปตามจังหวะดาวที่ย้ายออกนะคะเรียกว่า มันใช้เวลาคลี่คลายนิดหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องอื่นๆนั้นนะคะก็คือดาวตัวเองเนี่ยกำลังจะเขาเรียกจะจัดเจ็บจบแล้วล่ะกำลังจะย้ายภพย้ายเรือนนะคะดังนั้นกำลังดีขึ้นตัวเองก็จะต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะทีนี้ในส่วนของคนรอบตัวนั้นตอนนี้ของ ธนูนะไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่นะเรียกว่าคนที่เคยดีอาจจะเปลี่ยนไปนะคะคนที่เคยเป็นอุปถัมภ์กันเขาอาจจะมีท่าทีไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาอันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะเอาเป็นว่าในเดือนนี้นะคะราศีธนูมีเรื่องเขาเรียกมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างเยอะเพราะดาวไปรวมอยู่กับ ดาวเยอะแยะเลยในเดือนการเงินพอดาวรวมกันก็เหมือนคนนะเนาะถูกกันมั่งไม่ถูกกันมั่งนะคะอยู่รวมกันแล้วส่งเสริมกันบ้างบางอันก็ขัดขากันอันนี้เป็นธรรมชาติของดวงดาวนะคะเดี๋ยวเขาก็จะทำการหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะแต่ดาวเสาร์นะคะซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวธนูนะยังคงอยู่นะคะดาวเสาร์ก็เป็นเรื่องของความมั่นคงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ภาระในเรื่องของสินทรัพย์ขนาดใหญ่บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้ถือครองสิ่งดีๆมาแล้วนะดังนั้นเนี่ยจากนี้ไปก็เป็นเรื่องของภาระและการจัดแจงคนรอบข้างนั่นเองนะคะ สำหรับดวงของชาวราศีธนูก็ประมาณนี้และเดี๋ยวมีนาคมนะคะดาวประจำตัวนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแล้วเดี๋ยวติดตามคลิปดาวพฤหัสย้ายขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ